คำเตือน การจัดทำข้อมูล เราเป็นเพียงสื่อกลาง ใช้สถิติและความเป็นไปได้ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ใช้เพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชค สนับสนุนให้ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น
สวัสดีครับเพื่อนๆท่านผู้ชมที่รักทุกท่านครับยินดีต้อนรับสู่เด็ด Channel วันนี้แอดก็มีข้อมูลเลขเด็ดเลขสวยมาฝากท่านผู้ชมเพื่อท่านผู้ชมใช้เป็นแนวทางในการเสี่ยงโชควันที่ 16 พฤษภาคมก็วันพรุ่งนี้แล้วนะครับ เมื่อวันที่ 15 พฤษภาคม 2563 ผู้สื่อข่าวรายงานว่าหลังจากที่กองสลากกินแบ่งรัฐบาลได้หยุดทำการออกสลากไป 3 งวดซ้อนด้วยกันนะครับเพราะการแพร่ระบาดของโควิด -19 มางวดนี้ชาวบ้านหลายคนเดินทางมายังวัดเชตวนารามหรือว่าวัดหนองปลิงตำบลหนองปลิงอำเภอเมืองจังหวัดกำแพงเพชร ทางนี้ชาวบ้านได้พากันมากราบไหว้ขอพรขอโชคลาภจากกุมารแก้วปิ่นเพชรนะครับท่านผู้ชมครับซึ่งตั้งอยู่ในซุ้มใต้ต้นไม้ภายในลานวัดกันอย่างคึกคักเริ่มต้นต้องจุดธูปสีแดงคนละ5 ดอกหลังจากนั้นก็อธิษฐานขอจึงเป็นที่ทราบกันดีว่าต้องบนบานด้วยเบียร์หรือเครื่องดื่มแอลกอฮอล์พร้อมทั้งหนูนาผัดเผ็ดจึงจะได้ผลนะครับซึ่งก็เป็นความเชื่อเป็นแบบนั้นนะครับนอกจากนั้นก็ยังมีน้ำแดงและผลไม้ต่างๆรวมทั้งของเล่นเด็กและขนมต่างๆนะครับ ชาวบ้านที่มาเสี่ยงโชคเปิดเผยว่าหลังจากที่จุดธูปแล้วก็ต้องไปดูที่อ่างน้ำมนต์ที่ตั้งอยู่หน้ากุมารซึ่งภายในอ่างน้ำมนต์ก็จะเป็นหยดน้ำตาเทียนนะครับคล้ายๆเป็นตัวเลขแล้วแต่ใครจะตีเป็นเลขอะไรนะครับสำหรับงวดนี้นะครับที่เห็นในอ่างน้ำมนต์ที่เห็นเป็นตัวเลขค่อนข้างชัดเจนก็เป็นเลข 7 เลข 6 แล้วก็เลข 5 นะครับท่านผู้ชมครับท่านผู้ชมเห็นเป็นเลขอะไรก็ลองตีกันดูนะครับนี่ครับภาพในอ่างน้ำมนต์นะครับท่านผู้ชมครับที่นักเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงเห็นก็เป็นเลข 7 เลข 5 แล้วก็เลข 6 นะครับนี่ครับเลข 7 นะครับบางคนตีเป็นเลข 7 แล้วก็เป็นเลข 5 นะครับเลข 5 แล้วก็เลข 6 นะครับถ้าหันกลับก็เป็นเลข 9 ได้นะครับท่านผู้ชมครับมองได้หลายมุมนะครับเป็นเลข 2 ก็ได้นะครับท่านผู้ชมก็ลองตีดูนะครับว่าเห็นเป็นเลขอะไรนะครับซึ่งก็เป็นเลขจากอ่างน้ำมนต์กุมารปิ่นเพชรวัดหนองปลิงตำบลหนองปลิงอำเภอเมืองจังหวัดกำแพงเพชรนะครับ ใช้เป็นข้อมูลได้นะครับในการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงในวันพรุ่งนี้นะครับหวยก็จะออกการประกาศผลสลากกินแบ่งรัฐบาลก็จะออกวันพรุ่งนี้แล้วนะครับแอดก็ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวและแอดก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมท้ายนี้แอดก็ขออำนวยอวยพรให้ท่านผู้ชมทุกท่านจงโชคดีมีชัยไปกับเลขอ่างน้ำมนต์กุมารปิ่นเพชรที่เห็นเป็นเลข 7 เลข 6 เลข 5 ทุกท่านทุกๆคนเลยนะครับรักทุกท่านครับขอบคุณครับ